ครับระหว่างเส้นทางนะครับเราก็สิพบว่า หินนะครับก็สิเริ่มมีลักษณะเป็น คล้ายๆเกล็ดพญานาคนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวม่อนพาพี่พาน้องมาอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง บ่าวม่อนสิพาพี่พาน้องไปสัมผัสกับบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งครับของภาคอีสานนั่นก็คือถ้ำนาคาครับซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวม่อนสิเริ่มต้นในการพาพี่พาน้องไปรู้จักกับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอบึงโขงหลงนะครับอีกจุดหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะต้องไปครับจุดนี้ก็คือศาลเจ้าปู่อือลือครับพี่น้อง ซึ่งศาลปู่อือลือนะครับเป็นศาลที่ตั้งอยู่ กลาง บึงโขงหลงครับพี่น้องนะครับซึ่ง การที่จะเดินทางไปสักการะบูชาเราต้องนั่งเรือครับซึ่งสิมีท่าเรือหลายๆท่าเรือนะครับให้บริการพี่น้องอยู่นะครับแล้วแต่เราสะดวกท่าเรือใดก็ใช้บริการของจุดนั้นไปนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ ครับท่าเรือแต่ละหม้องเพิ่นก็สิมี เครื่องเซ่นไหว้พวกดอกไม้ธูปเทียนนะครับหรือว่าบายศรีต่างๆนะครับเพื่อให้พี่ให้น้องได้ใช้บริการ นำไป สักการะบูชานะครับก็แล้วแต่ความต้องการของเราว่าเราต้องการแบบใดนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้นะครับบ่าวม่อนกับทีมงานเพื่อนๆนะครับก็กำลังรอเรือนะครับเพื่อที่จะ ข้ามฝั่งไปยังเกาะนะครับเพื่อที่จะไปสักการะบูชา ศาลเจ้าปู่อือลือกันครับ ครับตอนนี้เราเดินทางมาฮอดบริเวณ ที่จะมาสักการะบูชาองค์ ปู่อือลือครับ อันนี้ในการเข้ามาเราก็ต้องมีการลงทะเบียนนะครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างหลายแล้วก็ ในเรื่องของการป้องกันนะครับโรค โควิด-19 นำนะครับ ครับหลังจากที่เราสักการะบูชาองค์ปู่อือลือแล้วนะครับก็เราก็สิเดินทาง กลับนะครับออกไปนะครับโดยเรือ คือเก่านะครับ ครับนี่คือทีมงานนะครับที่มานำกันครับมื้อนี้นะครับ อันนี้เรามารอเรือที่จะกลับไปยัง ท่าเรือนะครับ หลังจากที่เราสักการะบูชาองค์ปู่อือลือแล้วนะครับตอนนี้ ครับพี่น้องตอนนี้เรากลับขึ้นมาฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ สิไปรับประทานอาหารแล้วก็สิเข้าที่พักกันเนื่องจากว่ามื้ออื่นนะครับ เรามีนัด เพื่อที่จะขึ้นไปยังถ้ำนาคาครับพี่น้อง แล้วก็สิมีไกด์เป็นผู้นำทางเรานะครับ เดี๋ยวช่วงเช้าเราจะไปติดตามบรรยากาศกันครับ ครับตอนนี้เรากำลัง เตรียมตัวที่จะเดินทางไปยัง บริเวณจุดทางขึ้นของถ้ำนาคาครับนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอทีมงานอยู่ นะครับ สำหรับสัมภาระนะครับเราเตรียมก็คือนะครับในส่วนของ เป้นะครับ เป้แล้วก็สิอาจจะใส่น้ำดื่มนะครับ หรือว่า อุปกรณ์ จำเป็นนะครับของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวสิเดินทางไปยังบริเวณทางขึ้นกันครับ ครับตอนนี้เราเดินทางมาฮอด ยังบริเวณ จุดทางขึ้นของ ถ้ำนาคาครับ ตอนนี้จอดรถนะครับสัมภาระนะครับ พยายามอย่าเอาขึ้นไปหลายพี่น้องนะครับว่า เน้นเป็นกระเป๋าเป้นะครับใส่ น้ำดื่ม นะครับ อาจจะมี ของกิน เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งบริเวณทางขึ้นก็จะมี จุดจำหน่าย หลายๆอย่างครับ ครับตอนนี้เรากำลัง เตรียมสัมภาระนะครับก็รอเพื่อนๆที่กำลังตามมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปพร้อมกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณจุดทางขึ้นนะครับ ตอนนี้เรารอลงทะเบียนนะครับ ทางพี่ไกด์นะครับเพิ่นแนะนำนะครับ ครับที่สำคัญครับเรื่องข้อมูลการฉีดวัคซีนครับต้องเตรียมพร้อมนะครับ เรื่องแอปหมอพร้อมนะครับหรือว่าเอกสารเพื่อแสดงว่าเราได้ผ่านการฉีดวัคซีนครบนะครับ ครับตอนนี้เราลงทะเบียนนะครับแล้วก็ตรวจเช็ค ทางด้าน จุดตรวจ คัดกรองนะครับ ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาด้านในครับก็จะมี อาหารเครื่องดื่มนะครับสำหรับผู้ที่ ยังบ่ได้เตรียมเข้ามานะครับเพิ่น มีจุดจำหน่ายนะครับเตรียมพร้อม เพื่อจะเอาไปรับประทาน เวลาเราเดินขึ้นไปครับ เนื่องจากว่าด้านบนจะบ่มี ร้านค้าหรือว่า ของกินไปให้นะครับ ครับอันนี้เป็นไกด์นำทางครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ครับ ครับอันนี้พี่เสียงครับผม เดี๋ยวตอนนี้รอเพื่อนๆนะครับ เตรียมสัมภาระ เราจะขึ้นเดินทางกัน
หมดแล้วนะ
ครับผม ครับตอนนี้เขาเริ่มออกเดินทางนะครับ จากบริเวณจุดด้านล่างนะครับ อันนี้พี่นิดครับเป็น ไกด์อาสาพี่ ไกด์อาสา สิพาทีมงานเราขึ้นไปนะครับ ครับตอนนี้เราเดินทางกันมา ใกล้เพิ่นบอกว่าน่าจะเกือบครึ่งทางแล้วเนาะพี่
มีทั้งหมด
ครับระหว่างเส้นทางนะครับเราก็สิพบว่า หินนะครับก็สิเริ่มมีลักษณะเป็นคล้ายๆเกล็ดพญานาคนะครับ ซึ่งเราก็สิพบเห็นหินลักษณะนี้ตลอดระยะเส้นทางที่เราเดินครับ ครับตอนนี้เราเดินทางขึ้นมา อีกระยะทางประมาณ100 เมตรครับก็จะถึงบริเวณ ถ้ำนาคาครับพี่น้อง ครับตอนนี้เราพักรับประทานอาหารเนี่ยก็ขึ้นมาถึงจุด บริเวณ ถ้ำนาคาแล้วครับตอนนี้ เพิ่นสิจัดแบ่งคิวให้กับนักท่องเที่ยวครับเพื่อ ทยอยลงไปสักการะนะครับ ถ้ำนาคานะครับเพิ่นจะจัดคิวให้สำหรับเป็น กลุ่มไกด์นะครับ
มาแบ่งผมครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอดีๆนะครับ แล้วก็ห้ามแตะอย่าแตะอย่าสัมผัสเพิ่นเด้อ
ครับตอนนี้ ถึงคิว ของกลุ่มเรานะครับมาฮอด ตอนนี้กำลัง ลงไปยังบริเวณถ้ำนาคาครับ
เข้าไปถ่ายรูป
เราถ่าย
ค่ะ
ได้
ครับตอนนี้เรา เข้าไปสักการะ ถ้ำนาคาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สิเดินทางกลับลงนะครับ ซึ่งมื้อเช้าเราใช้ระยะเวลาในการเดินทางขึ้นมา ชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเนื่องจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะหลายมื้อนี้เป็นวัน ช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับ
มันก็เมื่อยธรรมดานะบ่ได้ถึงกับเมื่อย
อันนี้เราสิย่างไปไสครับลุง
คุณเราดูลุงนี่ นี่เบิ่งลุงคนนี้ที่รักคุณลุงนี่แหม
เจดีย์หลวงปู่เสา ครับจากจุดนี้เราสิไปไสต่อพี่
ไอเจดีย์ปู่วังครับผมเราจะขึ้นไปเจดีย์ปู่วังบนเนิน
ครับเจดีย์ปู่วัง
ครับผม
ซึ่งอยู่ห่างจากจุด เจดีย์หลวงปู่เสานะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวสวยครับพี่น้อง กำลัง ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกคลิปและก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับของภาคอีสานที่ประทับใจหลายครับอยากให้พี่น้องมาลองสัมผัสบรรยากาศเบิ่งครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอมรฟาร์มครับพี่น้องนะครับพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ